หมอนรองกระดูกสันหลังตรงคอ ปลิ้นทับเส้นประสาท ปวดคอ ร้าวลงแขน จัดกระดูกตัวเองแบบนี้ได้เลย วันก่อนเราพูดถึงกระดูกเอวไปแล้วใช่ไหมครับ ที่มันร้าวลงขาเนี่ย วันนี้เรามาพูดถึงกระดูกคอกันบ้างดีกว่า ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราปวดร้าวชาลงแขน คือถ้าเราปล่อยไว้มันก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เราปวดร้าวชาอ่อนแรง แล้วก็แขนลีบลงในที่สุดเลย วิธีง่ายๆนะครับ ให้เราเตรียมผ้าสักผืนหนึ่งยาวๆเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาคล้องไปที่ฐานคอ หลังจากนั้นนะครับ จับผ้าสูงประมาณเนี้ย แล้วก็จับยืดขึ้นไปด้านบนครับ นอนหงายนะครับ แล้วก็ยืดขึ้นไปด้านบนมุมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดึงเฉียงขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม มันจะตึงบริเวณต้นคอมากเลยครับ นับ 1 ถึง 5 ก็ได้ แล้วก็ปล่อย ยืดสักประมาณ 10 ครั้งเช้ากับเย็นก็ได้ แล้วหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะค่อยๆมีช่องว่าง แล้วมันก็จะเริ่มปวดแขนลดลง ทำบ่อยๆนะครับ ลองยืดกันสักประมาณ 7 ถึง 10 วันนะครับ แล้วก็กินยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อร่วมไปด้วย